กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมวิสาร เตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยนะครับในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านประธานครับวันนี้ผมจะพยายาม ออขอความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็จะพยายามพูดด้วยเหตุด้วยผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับเราจะขอแก้รัฐธรรมนูญขอท่านประธานเรามีสไลด์ผมขออนุญาตท่านประธานไว้ประมาณสักเก้าแผ่นนะครับ เรื่องแรกที่ทางพรรคเพื่อไทยเราจะขอรายละเอียดเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะมีสี่เพิ่มสามห้ามสองแก้และก็สองยกเลิก รายละเอียดทั้งหมดนี้ก็คือสี่ สาม สอง สองนะครับ ผมเองได้รับมอบหมายให้อภิปรายใน ร่างของท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์และคณะพรรคเพื่อไทยร่วมกันกับพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับในร่างฉบับที่สองเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ มนุษยธรรมเสรีภาพแล้วก็การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เสรีภาพในเรื่องสาธารณสุขตลอดจนถึงเรื่องการแก้ปัญหาเกี่ยวกับมาตราสามสิบ สี่ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดนะครับ โดยเฉพาะจะขอแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรายี่สิบห้าและมาตรายี่สิบเก้ามาตรายี่สิบเก้าทับหนึ่งครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมจะขออนุญาตสไลด์นะครับว่าอันแรกเนี่ยครับต้องเรียนว่าในจุดเด่นของร่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับจะมีอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆก็คือว่านอกจากในร่างของ รัฐธรรมนูญฉบับ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้นะครับในมาตราที่สามเนี่ยเรายังได้ แจ้งเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพหมายถึงว่าให้รวมถึงสิทธิเสรีภาพตามพันธกรณีและกติการะหว่างประเทศที่ประเทศไทยเราเป็นภาคีอยู่ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะขออนุญาตแสดงความคิดเห็นก็คือในมาตราที่สี่ที่ห้าและมาตราที่หกนะครับท่านประธานครับจุดเด่นของพรรคเพื่อไทยตรงนี้ก็คือว่าเราเองเนี่ยจะ ให้ความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องเสรีภาพการแสดงออกตลอดจนถึงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองการบริการทางสาธารณสุขและที่สำคัญก็คือจะเป็นสิทธิในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญและการต่อต้านรัฐประหารครับท่านประธานครับผมจะขออนุญาตท่านประธานไปถึง รายละเอียดอีกแผ่นหนึ่งนะครับขออนุญาตสไลด์นะครับ ในมาตรา เกี่ยวกับเรื่องการ แก้รัฐธรรมนูญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองเนี่ย ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด ก่อนที่จะมีคำพิพากษาถึงที่สุด บุคคลใดกระทำผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนผู้กระทำความผิดไม่ได้ สรุปก็คือว่าตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาของศาลเนี่ยครับเราจะไปบอกว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยกระทำความผิดไม่ได้ครับผมขออนุญาตท่านประธานสไลด์อาจจะตัวเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเรียนเปรียบเทียบให้ท่านประธานก็คือว่า ตั้งแต่ชั้นมัธยมพวกเราก็ได้เรียนกฎหมายมาตลอดนะครับแล้วก็ท่องมากันตลอดว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายหรือข้อบังคับใดหรือการกระทำใดจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัตินั้นกระทำเป็นอันบังคับไม่ได้ สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้ท่านประธานกับทางเพื่อนสมาชิกรัฐสภาได้เห็นก็คือว่าท่านดูบรรทัดที่สองนะครับผมขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานดูนะครับนอกจากมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองในคดีอาญาสันนิษฐานว่าทุกคนเนี่ยไม่มีความผิดเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนนะครับ ในอันที่สองเนี่ยครับมี คนที่อยู่ในเรือนจำขณะนี้ครับจากผลวิจัยต้องขออนุญาตขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับที่ท่านได้เอาตัวเลขข้อมูลมาแฉ ทุกวันนี้เนี่ยครับในเรือนจำเรามีสมาชิกที่เป็นผู้ต้องขังทั้งหมดนะครับทั้งที่ตัดสินถึงที่สุดแล้วและอยู่ในระหว่าง ทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่น คนครับแต่ว่าในนี้เนี่ยครับใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งแสน คนเนี่ยเป็นผู้ต้องขังในระหว่างการสอบสวนการพิจารณาการสั่งฟ้องและการพิจารณาคดีหรือพิพากษานะครับหมายถึงว่าพวกนี้เนี่ยครับยังไม่ได้มีการตัดสินแต่ว่าถือว่าจะต้องไปต้องขังเช่นเดียวกัน ตามพรบของราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับท่านประธานครับในวรรคที่สามนะครับอาจจะตัวเล็กนิดนึงแต่ผมขออนุญาตอ่านนะครับผู้ต้องหาและจำเลยที่ศาลไม่ให้ประกันตัวหรือให้ประกันตัวแต่ไม่มีเงินถูกปฏิบัติเป็นผู้ต้องหาเหมือนนักโทษเด็ดขาด นั่นหมายถึงยังไงครับท่านประธานครับเท่ากับว่าผู้ต้องขังเหล่านี้ครับจะต้องได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำ ตัดผม ใส่ชุด ปฏิบัติตามทุกอย่าง พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้ทัน ถูกคำพิพากษาตัดสิน ถึงเวลาขึ้นมาก็เหมือนกับตัวเองเป็นนักโทษที่แย่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือทุกคนที่โดนแบบนี้นะครับจะต้องถือว่าเป็นอาชญากรรมพิมพ์ลายนิ้วมือตำรวจเองจะต้องส่งฟ้องไปคัดค้านแม้กระทั่งที่สำคัญท่านประธานคงเห็นนะครับว่าคนแค่ไปฝากขัง สาเหตุก็เพราะว่าพนักงานสอบสวนคือตำรวจเนี่ยครับ สันนิษฐานว่าบุคคลเหล่านี้กระทำความผิดไม่ว่าจะคดีไหนก็แล้วแต่แต่ว่า ไม่ให้ขังบางทีไปกลั่นแกล้งเขาโดยเฉพาะไป จับกันตอนวันศุกร์เย็น ขังเสาร์อาทิตย์ถึงเวลาจะได้ออกมาไปอายัดอีกซึ่งขณะนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเองเนี่ยท่านประธานคงทราบนะครับว่าคนที่ดูแลพนักงานสอบสวนก็คือ นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีสามารถที่จะเข้าไป ดูแลเข้าไปก้าวก่ายให้คุณให้โทษกับพนักงานสอบสวนเหล่านี้ได้ ผมฝากท่านประธานว่าในกรณีนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่งที่เราควรจะต้องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับเพราะว่ามันเกิดความไม่ยุติธรรมในการที่จะประกันตัวผู้ต้องหาและ เกี่ยวกับการพิจารณาของศาลนะครับว่าบุคคลเหล่านั้นยังไม่ถูกคำพิพากษาก็ ถือว่าเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้อาชญากรรมแผ่นดินแล้ว ท่านประธานครับผมขออนุญาตเวลาเร็วมากจะขอเรียนท่านประธานไปถึงประเด็นที่สองนะครับ ในมาตราสามสิบสี่ ของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ในฉบับนี้นี่เราขอแก้ไขเพราะเกี่ยวกับเรื่องประเด็นในร่าง วรรคหกครับ อันนี้ครับในมาตราหกของร่างพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้นะครับได้บอกไว้ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงออกคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและสื่อความหมายโดยวิธีอื่นการจำกัดเสรีภาพดังกล่าวกระทำไม่ได้ แต่ในวรรคท้ายที่ทางพรรคเพื่อไทยเราเสริมนะครับบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าวจะกระทำ ด้วยการติชมด้วยความเป็นธรรมไม่ได้อันนี้หมายถึงว่ากฎหมายอันนี้นะครับเขาได้ยกเว้นให้แต่ท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตท่านประธานไปก็คือ ในนี้ครับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลใช้อำนาจ รู้แก่อำนาจ และไม่ให้ความเป็นธรรมครับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยสกัดกั้นทุกทางโดยใช้กฎหมายปิดปากครับหรือที่เขาเรียกว่า สแลม law นะครับยัดเยียดข้อหาโดยผ่านพนักงานสอบสวนครับพนักงานสอบสวนอย่างที่ผมเรียนท่านประธานก็คือว่าตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ใต้อานัตของ ฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องท่านประธานก็คือว่าถ้าเราไม่แก้ไขกฎหมายฉบับนี้นะครับประชาชนผู้สุจริตจะถูกติดคุกติดตารางโดยที่ใช้กฎหมายซึ่ง เล็กกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญครับใช้กฎหมายพรกฉุกเฉินพรกความมั่นคงสคบมาเป็นเครื่องมือ สิ่งเหล่านี้จะเกิดการไม่พัฒนาประเทศชาติไม่พัฒนาประชาธิปไตยครับและที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือว่า มันไม่เกิดความหลากหลายในเรื่องแนวคิดแนวทางในการที่จะพัฒนาเพราะเรายังอยู่ในอำนาจที่เผด็จการใช้อยู่ครับท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธานอีกสัก สองสาม นาทีนะครับถ้าเลยเวลาเนื่องจากประเด็นที่ผมเตรียมมาเนี่ย เอ่อเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขอีกอันหนึ่งนะครับ
เชิญนะครับ
ในมาตรา ที่สาม สี่สิบเก้าวงเล็บหนึ่งนะครับ ประเด็นที่ผมจะขออนุญาตนำเรียนท่านประธานก็คือการแก้ไข กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับที่ มาตราที่สามสิบสี่ครับ ขณะนี้เนี่ยอย่างที่ท่านเพื่อนสมาชิกได้แสดงความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าการที่จะให้ เสรีภาพในการที่จะรักษาพยาบาล เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับมาตราสามสิบสี่ท่านได้แจ้งไว้นะครับว่า บุคคลต้องมีความเท่าเทียมกันและมีความเสมอภาคกันในกรณีที่จะได้รับการรักษาพยาบาล แต่ท่านประธานครับท่านประธานลองดูสิครับว่าทุกวันนี้ครับ เช้าเมื่อวานยี่สิบสามมีนามิยอเนี่ยครับ มีคนเสียชีวิตห้าสิบเอ็ดคนจากโควิด ตัวเลขป่วยสะสมตอนนี้ สองแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับและที่อยากให้ท่านประธานได้เห็นข้อมูลก็คือว่า ตัวนี้ครับเห็นชัดๆฮะ สิทธิของคนรวยไม่ต้องพูดถึงครับ เขาเป็นนักธุรกิจเขาเอาตัวรอดเขาสามารถที่จะจ่ายเงินจ่ายทองได้ว่ากันไปแต่สิ่งที่ผมได้รับการเรียกร้องพรรคเพื่อไทยได้รับการเรียกร้องมากมายนั่นก็คือว่า โรงพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนไว้กับ ประกันสังคมครับท่านประธานลองดูครับทุกที่เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนถ้าคุณได้ประกันสังคมคุณถือเป็นบุคคลชั้นสองครับ แต่ท่านประธานครับบุคคลชั้นสามคือใครครับคนที่รับได้รับประกันสุขภาพสามสิบบาทครับเทียบให้ท่านประธานเห็นเห็นเลยครับ ขณะนี้เนี่ยกลายเป็นว่าบุคคลที่ได้รับการประกันของ ประกันสังคมแต่ว่าการบริการของรัฐเนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสี่ในร่างอันนี้ด้วยครับเพราะต้องการที่จะคืนให้เสรีภาพคืนให้สิทธิเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลให้ทั่วถึงและเป็นธรรมครับท่านประธานครับทุกวันนี้นะครับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพี่น้องที่ประกันสังคมครับ เขาไปรอรับบริการจากพยาบาลเอกชนหมอ บางคนเจ็ดชั่วโมงสิบชั่วโมงไปตรวจห้านาทีถึงเวลาขึ้นมาก็เอายาทาให้หลอดหนึ่งพาราให้ชุดหนึ่ง ไม่รู้เบิกที่ไหน ที่แย่กว่านั้นก็คือเราจะต้องมีการตรวจสอบตัวนี้ตราบใดที่เราไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสี่นะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับการให้สิทธิเท่าเทียมกันในการรักษาพยาบาลนะครับตัวนี้จำเป็นจริงๆครับ ขอฝากท่านประธานประเด็นสุดท้ายนะครับเนื่องจากเวลาจำกัด ผมเรียนว่า ทุกวันนี้นะครับผมคงไม่ต่อว่าต่อขาน และก่อนหน้านี้ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎหมายประชามติหลายๆเรื่อง ว่าเราสิ้นหวังเราไม่มั่นใจว่าทาง พี่ๆน้องๆ ที่เป็นวุฒิสมาชิกจะให้ความร่วมมือกับเราหรือไม่ แต่มาวันนี้ต้องเรียนท่านประธานว่าผมเห็นแสงในอุโมงค์ และถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะเรียนว่า ทุกคนนะครับในที่นี้ผมว่าจะมีอายุเกินร้อยก็ไม่กี่คนละครับ แต่ว่าทุกวันนี้เราเห็นชัดๆนะครับว่า เด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน เขาเริ่มมีความคิด ในนี้หลายท่านอาจจะเป็น รุ่นสงครามโลก รุ่นสงครามเย็น แต่เด็กรุ่นนี้ครับเขามีความคิดความอ่านไปไกลกว่าเราอีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะขอเชิญชวนอยากขอท่านประธานขอวุฒิสมาชิกครับ ผมทราบดีหลายท่านเคยเสียสละทำงานเพื่อประเทศชาติมาเยอะ แต่ท่านลองคำนึงถึงนะครับว่าตราบใดถ้าเรายังไม่ใช้โอกาสในการที่จะร่วมกันแก้ไข สิ่งที่ดีให้กับประเทศชาติ ผมมีข้อ คำหนึ่งอันหนึ่งก็คือว่าขณะนี้นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์คิดทุกคนมีแนวทางของตัวเองทุกคนมีที่มาแต่ขอให้ฟังเสียงกันนะครับ ขอให้เข้าใจนะครับเบื้องหลังความแตกต่างเพื่อที่จะมาหาทางออกร่วมกันผมถึงมั่นใจนะครับว่าครั้งนี้ครับจะไม่ต่อว่าต่อขานจะไม่บอกเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศนะครับขอให้ท่านรับ ร่างรัฐธรรมนูญในนี้ครับฉบับของพรรคเพื่อไทยซึ่งเราเปิดกว้างท่านสามารถจะมาแปรยติท่านสามารถที่จะมาเพิ่มเติมอะไรเราก็ยินดีรับฟังครับแต่ขอให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับลูกหลานกับพี่น้องประชาชนครับก็ขอท่านประธานว่าผมจะไม่ตำหนิจะไม่ใช้อารมณ์แต่ขอกราบวิงวอนเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกพรรค ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ขอผู้หลักผู้ใหญ่ในวุฒิสมาชิกนะครับท่านได้โปรดเห็นแก่บ้านเมืองจะเปิดให้มากให้น้อยยังไงก็ขอมาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะทำกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นบรรทัดฐานเพื่อที่จะให้ประเทศชาติขับเคลื่อนต่อไปได้ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ